ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่สาม ระบบของพวกนี้คือไปลู่หลินถามขึ้นอย่างสงสัย เรียนนายท่านก็อย่างที่ท่านเห็นสิ่งปลูกสร้างพวกนี้คืออาคารและลานฝึกที่จำเป็นสำหรับสำนักของท่าน ท่านสามารถแลกเปลี่ยนมันได้ด้วยคะแนนสำนักเช่นเดียวกับของอื่นๆเมื่อท่านทำการแลกเปลี่ยนมันมาแล้ว ถ้าจะสามารถจัดวางไว้ตรงไหนก็ได้ตามแต่ใจท่าน เพียงแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างพวกนี้นั้นสามารถจัดตั้งได้เฉพาะภายในมิตินี้เท่านั้นไม่สามารถจัดตั้งที่โลกภายนอกได้ เหมือนเกมแนวสร้างเมืองใช่ไหมชายหนุ่มถามขึ้น เป็นตามที่นายท่านเข้าใจ เมื่อได้รับคำยืนยันจากระบบไปลู่หลินก็ยืนครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่เดิมทีภารกิจหลักก็ให้เขาตั้งสำนักขึ้นมาอยู่แล้วเพียงแต่เขาคิดว่ามันยุ่งยากเลยไม่ค่อยอยากจะทำแถมระดับฝีมือของเขาก็ยังต่ำอีกด้วยถึงจะตั้งสำนักขึ้นมาจริงๆก็เป็นได้แค่สำนักกระจอกกระจอกจะมีคนมาสมัครเป็นศิษย์สักกี่คนเชียว อันที่จริงไปลู่หลินไม่รู้เลยว่าระดับพลังของเขานั้นแม้จะอยู่เพียงแค่ระดับบรรพชนยุทธที่เป็นขอบเขตที่สี่ของผู้ฝึกตนเมื่อเทียบกับผู้ฝึกยุทธทั่วทั้งทวีปแล้วจะดูอ่อนแอแต่ในดินแดนที่เขาอาศัยอยู่นั้นเรียกได้ว่าเป็นดินแดนแร้งแค้นทุรกันดารที่ตั้งอยู่ปลายสุดของขอบทวีปห่างไกลความเจริญการขึ้นมาถึงขั้นบรรพชนยุทธได้นั้นก็นับว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตนี้แล้ว ในอาณาจักรซิงหลงนี้นั้นนอกจากเขาแล้วก็มีเพียงแค่จักรพรรดิองค์ก่อนเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มาถึงระดับบรรพชนยุทธได้ แต่ไปลู่หลินที่เอาแต่เก็บตัวฝึกฝนอยู่ในบ้านและทำแต่ภารกิจปราบโจรง่ายๆนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนั้นเลย จึงได้แต่คิดว่าคงจะไม่มีใครมานับถือเขาหรอกนอกจากศิษย์ที่เขารับมาแบบส่งเดชสี่คนนั้น นี่ระบบ สิ่งปลูกสร้างพวกนี้มีประโยชน์อะไรอย่างอื่นไหมนอกจากซุกหัวนอนเนี่ย เรียนนายท่านทุกสิ่งล้วนมีความพิเศษในตัวมัน แม้จะเพียงเล็กน้อยแต่ก็ถือว่ามีประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นหากท่านบ่มเพาะในอารามเจ้าสำนัก มันก็จะได้ผลลัพธ์ดีกว่าที่ท่านจะนั่งบ่มเพาะในมิติที่มีเพียงหญ้าจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวหอพักศิษย์ก็เช่นเดียวกันแต่ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากันกับอารามเจ้าสำนักหรอกนะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องชนชั้น ได้ยินแบบนั้นไปลูหลินก็พยักหน้าเข้าใจแต่ภายในเขากลับคิดถึงคำพูดสุดท้ายของระบบเรื่องชนชั้น ก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นเจ้าสำนักต้องมีสิทธิประโยชน์มากกว่าสิทธิ์แต่พูดมาตรงๆว่าเป็นเรื่องของชนชั้นนี่มัน เฮ้อช่างเถอะไม่คิดแล้วดูของดีกว่าว่าซื้ออะไรได้บ้าง อารามเจ้าสำนักสองร้อยห้าสิบคะแนนสำนักหอพักศิษย์สองร้อยห้าสิบคะแนนสำนักเจดีย์เพราะสองร้อยห้าสิบคะแนนสำนักลานฝึกยุทธสองร้อยห้าสิบคะแนนสำนักขยายมิติห้าร้อยคะแนนสำนัก เมื่อได้เห็นราคาของสิ่งปลูกสร้างแต่ละชิ้นก็ทำให้ชายหนุ่มแทบตาถลนออกมาจากเบ้า ระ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 บบ นี่เป็นราคาโปรโมชั่นหรือเปล่า เรียนนายท่านนี่เป็นราคาโปรโมชั่นอย่างแน่นอน หลังจากได้ยินคำตอบจากระบบไปลู่หลินก็เอ่ยถามขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือว่า ถ้างั้นราคาการขยายมิติจำนวนเต็มก็คือ หนึ่งพัน คะแนนสำนักใช่ไหม ถูกต้องระบบตอบกลับ แล้วมันขยายได้กว้างแค่ไหน เรียนนายท่านหากเพิ่มพื้นที่ของมิติด้วยการแลกเปลี่ยนกับระบบท่านก็จะได้พื้นที่เพิ่ม หนึ่งพัน ตารางเมตร อึกหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งคะแนน ระบบแกจะขูดรีดกันเกินไปไหม ไปลู่หลินแทบจะกระอักเลือดออกมาเขาคิดว่าคะแนน หนึ่งพัน คะแนนนี้แลกกับพื้นที่แค่ หนึ่งพัน ตารางเมตรมันช่างเอาเปรียบกันสิ้นดีเขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันสามปีไม่สี่อาจจะมากกว่านั้นเพราะกว่าเขาจะมีคะแนนกว่าหกร้อยคะแนนในตอนนี้ได้นั้นก็ต้องใช้เวลามากกว่าสองปีถึงจะสะสมมันมาได้แล้ว หนึ่งพัน คะแนนเขาจะได้มันเมื่อไหร่กัน เรียนนายท่านหากท่านตั้งสำนักขึ้นมาตามที่ระบบบอกตั้งแต่แรก ท่านก็ไม่ต้องเป็นยาจกอยู่แบบนี้หรอก หากท่านก่อตั้งสำนักแล้วรับสิทธิ์ท่านก็จะได้รับภารกิจและรางวัลอีกมากมาย แต่ท่านดันเอาแต่เก็บตัว แล้วทำภารกิจสังหารโจรเพียงอย่างเดียวถึงโลกนี้จะอันตรายแต่ก็ใช่ว่าจะมีโจรให้ท่านสังหารอยู่ตลอดเหมือนในเกมเสียหน่อย ได้ยินแบบนั้นไปลูหลินก็พูดไม่ออกมันก็จริงตามที่ระบบกล่าวโจรเป็นแหล่งรายได้หลักของเขาก็จริงแต่มันจะมีโจรมาเพิ่มเรื่อยๆเลยหรือไงกันนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากก่อตั้งสำนักขึ้นมาเหมือนกันเขาไม่อยากต้องมาคอยสอนนู่นสอนนี่ให้กับคนอื่นๆหรอกนะ หรือบางทีอาจจะมีการหักหลังจากเหล่าอาจารย์และผู้อาวุโสที่รับมาก็ได้เขาไม่อยากถูกแทงข้างหลังหรอกนะแต่ว่าคะแนนมันก็สำคัญจะให้คอยสะสมแบบเดิมมันก็ เฮ้อเอาก็เอาแค่สำนักเล็กๆที่มีศิษย์ไม่กี่คนก็น่าจะพอมั้ง นี่ระบบ ฉันต้องทำไงบ้างก่อตั้งสำนักเนี่ยแค่วางสิ่งปลูกสร้างไว้ในมิตินี้อย่างเดียวพอไหม เรียนนายท่านท่านแค่บอกชื่อสำนักที่ท่านต้องการให้กับระบบ เดี๋ยวระบบจะส่งป้ายสำนักที่สลักชื่อแล้วให้กับท่าน ท่านเพียงแค่เอามันไปตั้งไว้ที่ด้านนอกมิติเท่านี้เป็นอันสำเร็จภารกิจ ต้องตั้งไว้ที่ด้านนอกเท่านั้นสินะถึงจะสำเร็จ ถูกต้อง หลังจากได้รับคำยืนยันไปลู่หลินก็ทำตามที่ระบบบอกในทันที ติ้งลงทะเบียนสำเร็จ สำนักเทียนหลง เจ้าสำนักไปลู่หลิน สมาชิกในสำนัก ห้า คะแนนสำนัก หกร้อยห้าสิบ ป้ายสำนักถูกส่งไปที่คลังของระบบแล้วท่านสามารถนำออกมาได้ทุกเมื่อ ได้ยินเช่นนั้นชายหนุ่มก็สะบัดมือเปิดรอยแยกอีกครั้งเพื่อออกไปด้านนอกแล้วเดินไปที่หน้าบ้านของเขาจากนั้นก็นำป้ายสำนักออกมาตั้งมันไว้ที่ข้างประตูบ้านอย่างไม่ใส่ใจ มันเป็นศิลาจารึกที่ทำจากหินอ่อนความสูงของมันประมาณสองเมตรบนนั้นสลักคำว่าสำนักเทียนหลงเอาไว้อย่างสวยงาม ติ้งภารกิจก่อตั้งสำนักสำเร็จท่านได้รับคะแนนสำนักห้าร้อยคะแนน ฮะห้าร้อยคะแนน เอาจริงดิรู้งี้ทำตั้งแต่แรกซะก็ดีชายหนุ่มบ่นพึมพำออกมาอย่างแค้นใจ ติง ท่านได้รับวิชาสำนักวิชาบ่มเพาะลมปราณกระแสพิสุทธิ์ ติง ท่านได้รับวิชาสำนักเคล็ดวิชาย่างก้าวเมฆาเคลื่อน ติง ท่านได้รับวิชาสำนักหมัดเทียนหลง ติง ท่านได้รับวิชาสำนัก ฝ่ามือเทียนหลง ติง ท่านได้รับวิชาสำนักดัชนีเทียนหลง ติง ท่านได้รับเทคนิคฝึกกายไทเก๊ก อื้อหือ ของสมนาคุณดีขนาดนี้ทำไมข้าถึงได้ ชายหนุ่มถึงกับร้องคร่ำครวญถึงความโง่เขลาของตัวเองที่ไม่ยอมทำตามระบบตั้งแต่แรก แต่ในขณะนั้นเองเขาก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจึงหันไปมองที่ชายป่าแห่งหนึ่งที่ห่างออกไปไม่ไกลมากนักจากภูเขาหัวตัดที่เขาอยู่ นี่มัน คลื่นพลังของหลี่น้อยกับเจ้าลูกลิงนี่เกิดอะไรขึ้นกันแถมยังมีคลื่นพลังที่ไม่คุ้นเคยอีกสามจุดด้วยดูแล้วเหมือนจะเป็นระดับจิตยุทธกันหมดเลย ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ช่วยพวกเราด้วย ระหว่างที่กำลังสงสัยไปลู่หลินก็ได้ยินเสียงของซูเหมยกับเหลยจี้ร้องขอความช่วยเหลืออย่างร้อนรนเมื่อเขามองไปที่ต้นเสียงก็เห็นศิษย์ทั้งสองวิ่งเข้ามาหาเขาในสภาพที่ไม่สู้ดีนัก อีกทั้งยังมีชายชุดดำคนหนึ่งไล่ตามเด็กทั้งสองมาอีกด้วย ฮือฮือเด็กน้อย จะหนีไปไหนไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้หรอกชายชุดดำเอ่ยขึ้นอย่างชอบใจ เห็นแบบนั้นชายหนุ่มก็รู้ทันทีว่าเจ้านี่ต้องเป็นศัตรูแน่บวกกับสภาพของศิษย์ทั้งสองของเขาที่แค่มองแวบเดียวก็รู้ว่าถูกทำร้ายมา มันทำให้ไปลู่หลินรู้สึกของขึ้นเป็นอย่างมากกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือรังแกเด็กไม่มีทางสู้เนี่ยรู้สึกดีขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เศษสวะไปลู่หลินรู้สึกเดือดดาลขึ้นมา จึงได้กล่าวขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนจะพริ้วกายผ่านเด็กทั้งสองคนไปโผล่ตรงหน้าของชายชุดดำผู้นั้นแล้วซัดฝ่ามือเข้าไปที่หน้าอกอีกฝ่ายด้วยความโมโห ทางด้านชายชุดดำที่กำลังได้ใจเพราะรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอยู่นั้นไม่อาจตอบสนองการเคลื่อนไหวของไปลู่หลินได้แม้แต่น้อย เกิดเสียงพลากดังขึ้นอย่างหนักหน่วงชายชุดดำกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งก่อนจะกระเด็นล้มกลิ้งกลับไปเล็กน้อยเขาค่อยๆพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลแล้วจ้องไปที่ไปลู่หลินอย่างหวาดระแวง จะว่าเขาได้ใจก็ได้เพียงแต่ว่าถึงแม้เขาจะได้ใจก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะมีใครมาโจมตีเขาได้โดยที่ไม่รู้ตัว เจ้าเป็นใครกันชายชุดดำเอ่ยถามขึ้นอย่างเคร่งขรึม ท่านอาจารย์เด็กทั้งสองที่เพิ่งจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตะโกนออกมาอย่างดีใจทำให้ชายชุดดำรู้แล้วว่าอีกฝ่ายเป็นพวกเดียวกัน อาจารย์เหรอ แกเป็นอาจารย์ของเจ้าเด็กพวกนี้สินะ เมื่อได้ยินคำถามชายหนุ่มไม่ได้ตอบรับอะไรอีกฝ่ายเพียงแค่วาดนิ้วไปมากลางอากาศอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่งเม็ดยาเฮยฝูให้เด็กทั้งสองคน ถูกต้องเมื่อกี้ที่เขากวาดนิ้วไปมานั้นเขากำลังซื้อของในระบบอยู่ เป็นจิตยุทธที่สูงส่งซะเหลือเกินนะมาเก่งกับเด็กตัวแค่นี้ไปลู่หลินเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา เฮ้อ จะเด็กหรือผู้ใหญ่ใครก็ตามที่ขวางทางพวกเราพวกมันก็ต้องหายไปทุกคน เมื่อได้ยินแบบนั้นไปลู่หลินก็ทำสีหน้าไม่เข้าใจเขาไปขวางอะไรมันตอนไหนซูเหมยที่เห็นแบบนั้นจึงบอกกับอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์พวกมันเป็นพวกเดียวกับพวกโจร ได้ยินเช่นนั้นเขาก็กระจ่างขึ้นมาทันที ไอ้พวกนี้คงจะเป็นพวกที่คอยอยู่เบื้องหลังตามที่หลี่น้อยเคยบอกไว้สินะ เมื่อเข้าใจทุกอย่างแล้วชายหนุ่มจึงไม่คิดที่จะรีรอต่อไปเพราะเขาสัมผัสได้ว่าทางด้านหลี่น้อยเองก็เหมือนจะไม่สู้ดีนักเขาจึงเคลื่อนตัวเข้าหาชายชุดดำอีกครั้งหวังที่จะจบเรื่องให้เร็วที่สุด ทางด้านชายชุดดำเองก็เหมือนจะรู้ตัวว่าสู้อีกฝ่ายไม่ได้แน่ๆเขาจึงคิดที่จะถอยกลับไปรวมกลุ่มกับคนที่เหลือ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ยกเท้าขึ้นแม้แต่มิลเดียวลำคอของเขาก็ถูกชายหนุ่มคว้าจับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บะบรรพชนยุทธบ้านหน้าไม่มีทาง ยังไม่ทันที่ชายชุดดำจะได้พูดอะไรต่อไปลู่หลินก็หักคอของอีกฝ่ายอย่างไม่ลังเลก่อนจะโยนร่างไร้วิญญาณของอีกฝ่ายลงหน้าผาไปอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อจัดการศัตรูได้แล้วไปลู่หลินก็หันมาหาศิษย์ทั้งสองคนแล้วกำชับอีกสองสามคำก่อนจะกระโดดลงหน้าผาไปอย่างรวดเร็ว ทางด้านหลี่หลินเทียนตอนนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์ย่ำแย่เป็นอย่างมากเขาเพิ่งจะทะลวงระดับจิตยุทธมาได้ไม่กี่วันแท้ๆก็ต้องมาเจอเข้ากับจิตยุทธสองดาวสองคนกับจิตยุทธสามดาวอีกหนึ่งคนนี้สวรรค์คิดจะฆ่าเขากับศิษย์น้องหรือยังไงกัน ห้า เด็กน้อยอย่าพยายามดิ้นรนเลยยังไงพวกเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี จิตยุทธสองดาวคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างเย้ยหยัน ชีก็แค่อาศัยที่มีพวกเยอะกว่าอย่ามาทำได้ใจหน่อยเลยเอาเข้าจริงๆถ้าสู้ตัวต่อตัวจิตยุทธสองดาวง่อยๆอย่างพวกแกคงถูกศิษย์พี่ฆ่าตบตายภายในหนึ่งฝ่ามือไปแล้ว หลินเหยาเอ่ยขึ้นอย่างดูแคลน เด็กน้อยยอดยุทธสี่ดาวอย่างเจ้าไม่มีคุณสมบัติมากพอจะมาเสวนาในกลุ่มนี้หรอกนะ จิตยุทธสองดาวอีกคนพูดขึ้นอย่างดูถูก งั้นเหรอถามจริงเถอะตอนพวกแกขึ้นเป็นจิตยุทธได้หน้าอายุเท่าไหร่กันแล้วงั้นเหรอจากที่ดูตอนนี้พวกลุงก็คงจะห้าหกสิบกันแล้วกระมังอายุตั้งปูนนี้แต่ยังเป็นได้แค่จิตยุทธสองดาวมีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นเขาด้วยเหรอพวกคุณลุงควรจะสำเนียกตัวเองเสียบ้างนะ เมื่อได้ยินคำถักถางจากหลินเหยาจิตยุทธสองดาวที่พูดขึ้นก่อนหน้านี้ก็สีหน้ามืดมนลงทันทีเพราะสิ่งที่หลินเหยาพูดออกมานั้นมันช่างแทงใจดำพวกเขาเสียเหลือเกินแม้พวกเขาจะไม่ได้แก่ชราถึงขนาดนั้นแต่ก็อายุเกือบสี่สิบกันทุกคนเมื่อเทียบกับเด็กสองคนตรงหน้าแล้วพวกเขานับเป็นตัวอันได้กัน เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมสามหาวนักเดี๋ยวข้าจะเป็นคนอุดปากโสโครกนั่นให้เอง พูดจบจิตยุทธสองดาวคนนั้นทะยานเขาหาหลินเหยาอย่างโกรธเกรี้ยวเขาต่อยหมัดออกไปสุดแรงหวังจะปลิดชีวิตเจ้าเด็กปากเสียนี้ให้รู้แล้วรู้รอดไป แต่หลินเหยาก็หาได้เกรงกลัวอีกฝ่ายไม่เขาได้ผนึกลมปราณแล้วใช้เคล็ดวิชาฝ่ามือขนดมังกรสวนออกไป แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นระดับพลังของทั้งสองฝ่ายก็ต่างชั้นกันอยู่ดีถึงจิตยุทธสองดาวคนนั้นจะไม่ได้ใช้วิชายุทธใดๆเลยแต่เพียงแค่หมัดที่แฝงไปด้วยพลังปราณของระดับจิตยุทธก็เพียงพอแล้วที่จะเอาชนะวิชาของหลินเหยาลงได้ ทันทีที่หมัดของจิตยุทธปะทะเข้ากับมังกรปราณมังกรปราณสองตัวของหลินเหยาก็แตกสลายลงในทันทีส่วนจิตยุทธผู้นั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปหมัดของมันอัดเข้าใส่ลำตัวของหลินเหยาอย่างน่าหวาดกลัว ความรุนแรงของหมัดนี้ทำให้เด็กน้อยถึงกับถูกอัดกระเด็นลอยไปไกลหลายเมตรหลินเหยาในเวลานี้แทบจะคงสติเอาไว้ไม่อยู่แล้วสายตาของเขาเลือนลางร่างกายเองก็ชาไปทั้งตัวเขาไม่สามารถแม้แต่จะกระดิกนิ้วได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว หลินเหยาฝั่งลีหลินเทียนที่เห็นแบบนั้นก็พยายามหาทางที่จะเข้าไปช่วยศิษย์น้องของตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ก็ทำได้แค่ตะโกนเรียกอีกฝ่ายเพียงเท่านั้นเพราะตัวเขาตอนนี้ก็ถือว่าย่ำแย่อยู่เหมือนกัน เขาต้องเผชิญหน้ากับจิตยุทธที่ระดับสูงกว่าตนถึงสองคนแถมหนึ่งในนั้นยังระดับสูงกว่าเขาตั้งสองระดับ โถไว้ถอยไปซะลีหลินเทียนพยายามอัดปราณยุทธไปในการโจมตีของเขาอย่างสุดกำลังหวังเปิดทางเพื่อที่จะไปช่วยหลินเหยา แต่นั่นก็ไร้ประโยชน์กับอีกฝ่ายที่มีจำนวนมากว่าตัวเขาที่ไม่มีวิชายุทธอะไรนอกจากฝ่ามือขนดมังกรไม่มีทางจะทำอย่างที่คิดได้อยู่แล้ว เขาจึงทำได้แต่มองดูศิษย์น้องของเขาอย่างร้อนรน ทางด้านจิตยุทธคนที่ต่อยหลินเหยาเองก็หลังจากที่ต่อยหมัดแรกออกไปแล้วมันก็ไม่คิดที่จะหยุดอยู่เพียงแค่นั้นแม้หลินเหยาจะหมดสภาพไปแล้วแต่มันก็คิดที่จะบดขยี้หลินเหยาให้ตายคามือของมันให้จงได้ เป็นธรรมชาติของโลกนี้อยู่แล้วที่คนบางคนจะอิจฉาในพรสวรรค์ของผู้อื่นที่มีมากกว่าตนเอง แล้วเมื่อคนจำพวกนั้นได้เจอเด็กที่มีความสามารถเช่นนี้มีหรือมันจะปล่อยให้มีชีวิตอยู่รกหูรกตาของพวกมัน ลีหลินเทียนที่เห็นว่าอีกฝ่ายยังไม่ระมือจากศิษย์น้องของเขาขาก็ร้อนใจยิ่งขึ้นไปอีกเขาไม่อาจปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปได้ถ้าหากเขาไม่ทำอะไรหลักก็ศิษย์น้องของเขาต้องถูกสังหารอย่างแน่นอน ความคิดบ้าคลั่งเริ่มผุดขึ้นในหัวเขารวบรวมลมปราณแล้วปล่อยฝ่ามือขนดมังกรใส่จิตยุทธสองดาวที่รมรันอยู่กับเขาทันทีจิตยุทธคนนั้นที่ไม่คิดว่าเด็กตรงหน้าจะบ้าเลือดขึ้นมาอย่างกระทันหันมันจึงตั้งรับได้อย่างไม่สมบูรณ์จนถูกซัดถลายกลับไปกว่าสิบเมตร ลีหลินเทียนใช้จังหวะนี้รีบวิ่งไปทางหลินเหยาอย่างสุดกำลังโดยไม่สนใจจิตยุทธสามดาวแม้แต่น้อย ด้านจิตยุทธสามดาวเมื่อเห็นว่าหลี่หลินเทียนหันหลังให้มันก็ตามไปซัดฝ่ามือเข้าใส่เขาทันทีหลี่หลินเทียนเองก็รู้ว่าอีกฝ่ายโจมตีมาที่ตนแต่ก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดเขาทำเพียงเคลื่อนลมปราณมาต้านการโจมตีเอาไว้เพื่อให้ตัวเขาได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุด พลักฝ่ามือนั้นซัดเข้าไปที่แผ่นหลังของหลี่หลินเทียนอย่างจังทำให้เขากระอักเลือดออกมาคำใหญ่แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามหลี่หลินเทียนก็ยังคงกัดฟันสู้แล้วใช้แรงส่งจากฝ่ามือของอีกฝ่ายพุ่งตัวเข้าหาจิตยุทธสองดาวที่กำลังเดินเข้าหาศิษย์น้องของเขาอย่างรวดเร็ว